อีกก้าวของความล้ำหน้าล่าสุดแห่งผู้นำสปอร์ต automatic ตัวจริง All New Yamaha Aerox โฉมใหม่ สปอร์ตทุกมิติที่ทุกคนรอคอย Yamaha Aerox ใหม่ ขีดสุดแห่งดีไซน์สปอร์ต ถอดแบบจากสายพันธุ์ซูเปอร์สปอร์ตแท้แห่ง R Series บอดี้ออกแบบใหม่ กระชับ รับสรีระในการขับขี่ด้วย Full Cowling พร้อม Air Management Layer Design และ X Iconic โฉมใหม่ เอกลักษณ์แห่ง Aerox สปอร์ตหมดจด หน้าจดท้าย ไฟหน้าใหม่พร้อม Daytime Running Lights และหน้าจอดิจิตอลมิเตอร์ใหม่สุดสปอร์ต พร้อมพุ่งทะยานไปกับสปอร์ต Performance Style Aerox สปอร์ตเต็มสมรรถนะด้วยเครื่องยนต์ใหม่ Blue Core 155 cc ส่งพลังได้อย่างใจสั่ง ระบบวาล์วแปรผัน VVA 4 วาล์วเร่งทันใจทุกรอบความเร็ว ตอบสนองทุกแรงบิด ยางหลังใหญ่ 140 มิลลิเมตร พร้อมดิสเบรก ABS ให้โลดแล่นถึงขีดสุด สู่ทุกจุดหมายอย่างมั่นใจ สุดยอดเทคโนโลยีอัจฉริยะใหม่ในคลาส 150 cc ครั้งแรกของไทย แอปพลิเคชัน Y-Connect เชื่อมต่อกับ CCU ในตัวรถ ทำให้รู้ข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยหลากหลายฟังก์ชัน ยกระดับความ smart ที่ช่วยให้หมดกังวลในการใช้งาน สะดวกสบายและสนุกเร้าใจในการขับขี่มากขึ้น และยังสามารถจัดอันดับการขับขี่ร่วมกับสาวก Aerox ทั่วโลก Yamaha Aerox ใหม่ ถูกออกแบบให้ตอบสนองทุกความต้องการในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง สามารถเปลี่ยนโหมดแสดงข้อมูลหน้าจอดิจิตอลมิเตอร์ด้วยสวิตช์ที่แฮนด์ได้อีกด้วย จัดเต็มทุกฟังก์ชันให้ชีวิตง่ายขึ้นกว่าเดิม All New Yamaha Aerox มาพร้อม 6 สีใหม่ สปอร์ตดุดัน เร้าใจ สปอร์ตอัจฉริยะ Yamaha Aerox ใหม่ ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ